เฟนครับ Official
โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งพี่บอมฮับกับพี่โกคิมคุง Channel นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปแปลงร่างเป็นนามิสุดสวยไว้ทุกคนดูดินามิปกติจะเป็นแบบมันต้องประจนภัยนะแบบเรือโจรสลัดอะไรใช่ไหมแต่ผมอ่ะจะมาแต่พูดพูดคำนี้ไม่ไม่ได้จริงมันผมอ่ะอืมแล้วกันเออผมอ่ะอืมแต่วันนี้ผมอ่ะ <laughs> จะมาเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นทะเลลาวาไว้ทุกคนเขาเห็นเขาบอกจะทำคลิปในลาวาอะไรไม่รู้ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนแต่ทีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ถึงหนึ่งแสน subscriber แล้วกันนะครับผมก็อย่างนี้ก็ไปดูกันเลยดีกว่า
เฟนครับ Official
โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ผมบอมฮับกับพี่โกคิมคุงนะครับผม
เฮ้ยพี่บอมอัดอัดอัดแล้วว่า บอมฮับกับพี่เกอร์คิม
ครับ
วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันใช่ไหมเราเราต้องหาของกันไว้คิมเพื่อ
คึง โอ้โห เดี๋ยวนะ
อืม
simple ในการ summon summon อินซี
ไปเอาชีวิตรอดใน ปะ
โอเคพี่
เออเนี่ยแหละแต่ก่อนอื่นนะว่าเฮ้ยนกมันมา
เห็นพี่
เฮ้ย
จากไหนวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
นกแม่งมาจากเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้
โอ้โห
อ๋อ
ปกติไงพี่มันหล่อไงนกมันก็เลยมาตอมอะไรเงี้ย
เกือบ
นกมาตอมด้วย <chuckles>
ประตูแตก นกมาตอมโอ้โห
ธรรมดาครับน้องเอาเอ้ยนรกเอ้า
เอา
ฮะ
พี่คิม
เอา
อ้าว
เอา
ประตู
อ้าว อยู่ดี ๆหาย
ฮ่าฮ่า
เออเฮ้ย
อะไรนั่น
เฮ้ย
อะไรอะ
เอาเอา
อะไรอะพี่
ตายแน่
คิมเมื่อกี้มีอะไรโผล่มาไม่รู้
อิสบอมฮับตายแน่ทุกคนฮึบ
ไหน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแม่
ตะขาบตะขาบทุกคนตะขาบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
งตะขาบแม่งตะขาบ
อุ้ยอุ้ย
ตะขาบ
แม่งตะขาบพี่
อุ้ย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 
ตะขาบปะกาขาบปะกาขาบปะกาขาบ
กูตายกูตายเอ้า เอากูตาย
หูดูดิดูดิ
คิมเออ
ดี ๆพี่ดี
ตะขาบหูดูดิ
ๆ
หนี
โอ้โหหูหูน่ากลัวมากเป็นแบบเป็นโรคสัตว์พันปีไว้ทุก
หนี หนีคิม
<chuckles>
คนผม
กูเหลือครึ่ง
มันไม่มาแล้วพี่
นี่มันเป็นเป็นมอสัตว์พันปีไว้ทุกคนเพิ่งหัวใจเลยเหรอวะเออผมเอาตัวอื่นมาอันนี้ด้วยแล้วกันนะทุกคน
หัวใจ กูเหลือครึ่งหัวใจ ชิบหายละ เชี่ยทำไงดีวะเนี่ยนี่เอมาทำกล่องครับ
alligator เหรอวะ
โอเคพี่จัดไป
รีบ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 เฮ้ย
เต่าเต่า
เฮ้ย ๆ ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร
หายละเต่า
alligator ทุกคน alligator
อ๋อ เต่า
เดี๋ยวนะ
มันก็ไม่มีอะไรหรอก
อุ๊ย ๆ เชี่ย ๆ ๆ ๆเต่ากัดตีนพี่
อะไร เต่ามันกัดด้วยเหรอ เฮ้ย
ใช
ฮึบพายุทราย
่ๆ ๆ
หายละ
พายุทรายทุกคนพายุ
คิมเอ้ยโอ้โห
โอ้
ทรายพายุทราย
โอ
โอ้โห
โอ้โห
้
ลมบ้าหมู
กูท้อว่ะกูว่าลง
ทำไงเนี่ย
ลมบ้าหมูทุกคน
ลงใต้ดิน
มันคือลมบ้าหมู
กูเหลือครึ่งหัวใจเนี่ยตอนเนี้ย
อือหือ
ผมเหลือ สาม ดวงเนี่ยพี่
เหลือสามดวง
ท้อว่ะ
เออฮิวไม่ได้ด้วยทุกคนไม่เป็นไร
เฮ้ยๆอ๋อ ๆ ตกใจ
เออนี่มันคือเขาเรียกว่าอะไรวะ
เดี๋ยวพี่ขุดหินอยู่
มาตามผมพี่มันตามผม
พายุทรายพายุทรายทรงกรดอะเดี๋ยวนะ
มึงลงมาใต้ดินดิ
เดี๋ยวว่าผมต้อง
<coughs> เฮ้ย หนีเสือปะ
จะได้ปลอดภัย
ทำ
จระเข้
ผมต้องอันนี้แล้วว่ะ
จะได้ปลอดภัย
วางระเบิดไว้ทุกคนวางวางระเบิดตรงนี้แล้วก็
ได้เลยพี่
เออ
ชึบ เดี๋ยวนะชึบปึ๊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 บนี่คนทำกับดัก
ลงมายัง
มันจะเป็นกับดักระเบิดนะทุกคนกับดักระเบิดแบบ basic basic ง่ายๆเลย
ผม ไม่รู้พี่อยู่ไหน
ลงมายัง
เฮ้บ
ลงมาลงมา
เอาไม่ได้ลง world edit ไว้ทุกคน
มึงไม่เห็นชื่อกูเหรอคิม
เฮ้ย เห็นแล้วพี่
เดี๋ยวนะชึบชึบ
เห็นแล้วๆ
เร็ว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 
หูดูเหมือนว่าเขาจะไปแอบกันอยู่นะทุกคน
เร็วเร็วเร็ว
ผมก็จะทำการแอบแบบว่าจิ๊กซอว์จิ๊กกา
เอาไม้ลงมาด้วย
ได้เลยพี่
อะไร
<laughs> อะไรของมันวะโอ้โห
<chuckles> ตายก่อน
เฮ้ยคิมอย่าเพิ่งตายเอา
ปึ๊บเดี๋ยวนะปึ๊บโอ้โหรอดไหมเนี่ย
โอ้
เอ็งอยู่ไหน
โอเครอดอยู่ทุกคน
นั่นแหละ ผมอยู่ไหน <chuckles>
อือหือ
เอาแล้วเอ็งอยู่ไหนเนี่ย
ที่ผมได้มาทำการวางวางอันนี้ไปแล้ว
เดี๋ยวผมไปผมไปหา
ได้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 
ได้ทำการวางอันนี้ไว้แล้วทุกคนมันจะทำการแบบว่าชึบ
อ๋อผมจำทางได้
ไหนอะพี่หลงกับเองอะเนี่ย
อุ้ยดูดิอีกา
ชิบหายแล้ว
อีการอมันหอน
มีอาหารไหมพี่จะตายแล้ววะพี่จะได้ไป
เฮ้บ
โอ้โห
นรกไหมเนี่ย
อีการอมันหอนทุก
ผม
เฮ้ย
คน
ว่าแค่แค่นี้ผมเราก็ไม่
อู้
โอ้โห
รอดแล้วมั้ง
กูตายคิม
อีการอมันหอนทุกคนทับ
อ้าว
อะไรเนี่ ย
T P S A S P ปั๊บเอ่อ
กูตาย
S P ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยที่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีปุ่มทุกคนมีปุ่ม
แล้วนี่อะไรอะปุ่มอะไรอะ
พี่บอมซนซะด้วยอ่ะพี่บอมแกซนซะด้วยอ่ะ
อ๋อมันมันเนียนมันเนียนเนียนมึงเห็นปะ
พี่บอมแกซนซะด้วยอ่ะทุกคนโอ้โห
เห็นปะ เห็นข้างใต้ไหม
อ๋อไอสัตว์
เอาแล้วมึงจะกดทำไมเล่า
เฮ้ย
ผมไม่ได้กดพี่ผมไม่ได้กด
<laughs> โอ้โห
โอ้
โอ้โห
นี่มึงทำอะไรลงไปอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะมาให้ของกันนะทุกคน
ผมไม่ได้กดพี่ไม่ได้กดสักแอร์เลยสาบาน
นามินา
เฮ้ย
พี่
มิทุกคนนามินามิเฮ้ยทุกคน
ใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมังกรใช่ไหมมังกรอะไร
นามิ มังกรมังกรก็เฮียแล้ว
นามิเขาเขาเขาคือใครอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
คิม
ไม่รู้พี่
ใครอ่ะโอ้โห
เออ ใครอ่ะเอ้ยเขาบอกว่าเราใครอ่ะ
โจรร้ายเหรอ
เออ <coughs> สุภาพดีครับเรา
เฮ้ย
โอ้โห
เออชื่อบอม
บอมเหรอวะตีตีหัวตีหัว
โจรอ๋อ สภาพกูยังกระโจรเลยวะหน้าหน้าตาออกจะหล่อเราขนาดเนี้ยคิม
อุ้ยอุ้ย เออนี่ไง
เฮ้ย
เออหือเออหือ
ไอ้คิมกูตาย
มันไล่ผมพี่มันไล่ผมพี่
เออหือ โอ้โห
เฮ้ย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 
พี่
โจรร้ายเหรอทุกคน
เอ็งอยู่ไหนโจรร้ายเหรอเราไม่ได้เป็น
อือหือ
ผมอยู่ที่เดิม
โจรเราคนหล่อ
อ๋อคนหล่อโอ้โหโอเคเลย
คิมเอ็งอยู่ไหน
ผมอยู่ที่เดิมพี่มันไล่ผม
คิมิโนโตอิโนนีนัทมีชิมปามากิ
ไหนตัวอะไรไล่
นี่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 แม่งเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โต โห
อุ้ยแล้วมันมันมันยิงกูทำไมอ่ะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้
เราไม่ใช่โจรเราเป็นคนดีนะเว้ย
ใช่แล้วพี่
โอ้โห
เออ
ทุกคนโอ้โห
ไม่ใช่เราไม่ใช่โจรบ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่โจรเหรอวะเดี๋ยวนะเอ้า
อุ้ยอะไรอะคิม
ผมอ่ะอืม
ระเบิดพี่ระเบิด
โอ้โหมาทำอะไร
เฮ้ย อยู่ดีก็เช้าอ่ะ
กัน
เออจริงพี่
บ้าว่ะ
มาทำอะไรกันโอ้โห
บ้าจริง
แล้วมันแล้วมันไม่ระเบิดใส่กูเว้ยนี่ไง
<laughs> มันมันตามผม
จริง
อ้าวมาทำ
เอ้า
อุ้ย
อะไรกัน
อะหือมาทำอะไรกัน
อย่า
มาทำอะไรกันทุกคน
เรามาหาของป่าเนี่ยแล้วเธอเป็นใครอ่ะ
จะไปไหน
ใช่แล้วเธอเป็นใครอ่ะ
เราคนที่นี่
จะไปไหนเราจะไปหาของป่าไง
เราคนที่นี่โอ้โห
เราคนที่นี่อ๋อเหรอ
อาศัยอยู่
ว่าเราเราจะไปหาของป่าเราจะมากิน
ในลาวา
จะเอาของมากินเนี่ย
อาศัยอยู่ในลาวาทุกคนอาศัยอยู่ใน
เฮ้ย
อาศัยอยู่ในลาวาเฮ้ยใช่เหรอ
ลาวา ใช่ทุกคนนี่เลย
ที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
คิมอยู่ไหนวะ
ในนรก
ผมไฟกับไอตัวสโนว์สักอย่าง
โนบอลหรือเปล่า
ดูดิเขาอาศัยอยู่ในลาวา
ชิบชิบโอ้โห
เฮ้ย
ชื่ออะไรกัน
ได้เลย
ใช่
บ้าง
แล้วเราจะได้ไปนรกเมื่อไหร่
ชื่ออะไรกันบ้าง ทุกคนดูดิ
ชื่ออะไรกันบ้างโอ้โห
ชื่ออะไรกันบ้าง
อ่ะพี่กันเลย
<coughs> ชื่อบอมครับสุดหล่อ
โอ้โห
เอาเอาชื่อก็คิวเขา
ไม่ได้เลยสองคนนี้ไม่ได้เลย
เราช่วยไหมโอ้โหจะจะดีเหรอเธอเป็น
นี่ไง
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหเอาไปเลยโอ้โห
เธอก็ใจอุ้ย <coughs> ช่วยก็ดี
ใจปั้มว่ะใจปั้ม
โอ้โห ใจปั้ม
อะไรวะเนี่ยคิม
เอาไหม
เชี่ย
เอาไหมโอ้
พี่กับข้าว
เอา
โห
กับข้าว
เอาเอามันคืออะไรอ่ะ
ชึบโอ้โหมันก็มีที่ขุดถุงมือ
พี่ของกับข้าวด้วย
ขอโทษคิม
<laughs> นี่ทุกคนมีที่ขุดอันนี้
<laughs>
โหนี่อะไรอะ pickaxe
คลิกขวา
เฮ้ยโคตรเจ๋ง
คลิกขวาค้าง
ขุดอากาศ
คลิกขวาค้างทุกคนชึบชึบชึบโอ้โห
ขุดอากาศว่ะคิม
มันคือที่ขุดอากาศไว้ทุกคนชึบดูที่เขาจะ
เฮ้ย
เชี่ย
เปิดโลกมิติอะไรหรือเปล่า
ดูกูขุดอากาศอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยมันเป็นประตูวาร์ปคิม
ฮึบ ฟึบ
ไปไหนอ่ะ
โอ้โหดูดิ
หายไม่รู้ลองเข้ามาเฮ้ย
มาอยู่ไหนไม่รู้ทุกคนโอ้โห
เฮ้ย
ที่ไหนเนี่ย
ถือว่าเป็นแบบ
สวรรค์เหรอ
สวรรค์ก็เฮียแล้ว
ไม่ใช่มันคือโลกอะไรไม่รู้
โลกโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็ดเป็ด
จะไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูช่วยเองกูช่วยเองนี่
นรกหรอ ไปนรกหรอ
นี่เป็ดเหรอ อุ้ยคิมใจเย็นนะ
อืม
อุ้ย
ใจเย็นนะเดี๋ยวตกนะ
ระวัง ระวังยุงนะโอ้โห ระวังยุงนะถ้าจะไป
เกือบตาย
อะไรอ่ะ
นรกอ่ะโอ้โห
เสียงอะไรอ่ะ
จะไปนรกเหรอระวัง
อะไรอ่ะของคุณอ่ะ
มีกับข้าวไหมพี่มีกับข้าวไหม
ยุงนะ นี่ทุกคน
ระวังยุงนะเขาบอกว่ายุงอ่ะ
พี่
ใช่ระวังยุงเว้ยทุกคนระวังยุงอันนี้เป็นแบบเหมือนอัศจรเราหันกรัน
เฮ้ยนี่เหรอยุง นี่เหรอ นี่เหรอ
ยุงยากันยุงอะไร
ยออ่ะ โห
ไม่รู้เขาบอกว่าระวังยุงอ่ะ
ยุง โอ้โห
ไม่รู้อ่ะพี่
โอ้โห
เนี่ยโอ้โห
อันนี้แมงแมงวัน
นี่มันไม่ใช่ยุงนะนี่มันแมงหวี่นะ
แมงวีแมงวันแมงวัน
เออแมงหวี่นี่ว่ะ เราจะไปกลัวอะไรวะคิมอะ
โอ้โห แมงวัน
ผมบอกขออาหารพี่
<laughs> โอ้โห
ทีวี
แล้วผมเออให้เขา
ไหนอ่ะ
ทีพี มาแล้วกันทุกคน ชุบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อาอาหาร
โอเคพี่
เพิบ เพิบเพิบเพิบ
พอดีรวยเกิน
พอดีเลยเกินมาทุกคน
เฮ้ยคุณคุณจะทำอะไรอ่ะ
นี่ทุกคนผมทำประตู Nether ให้เขานะทุกคน
เฮ้ย คิม เหมือนเขาจะทำอะไร
เฮ้ย
โอ้โห
ให้เราอันนี้หรือเปล่าดูดิเห็นปะ
โอ้โห
เขาเขารู้เหรอเราเราจะไปไหน
เออ
รู้ดิโอ้โหไม่รู้จะทำไหมอ่ะ
เออไม่ทราบว่าคุณกำลังทำอะไรหรอเฮ้ยหิมะตกว่ะ
เอ่อ
โอ้
ทำใจ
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 <laughs> กดส้นตีนด้วย
เขาทำใจวะ
โอ้โห กดส้นตีนได้ทุกคนโอ้โหเอ้าโอ้หยอกโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยอ้าว จุดได้หรอคุณ
อีอีอืออีอี
จะได้เหรอ
ทับ set world spawn เฮิบป้อง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เย่
อีอีแปล
นี่ไง
ใช่เลย
ว่าอะไรอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยโคตรใหญ่คิมเข้าไป
เออ
โหโคตรใหญ่จริง
ดิจังหวะนี้เราต้องเข้าไป
ใหญ่จริงทุกคน
เราไม่รู้ว่าเราจะไปโผล่ตรงไหนเว้ย
มันมียงมียุงอะไรด้วยไม่รู้อ่ะโอ้โหเดี๋ยวผมต้องให้ชุดเกราะเขาอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแมงยุงแมงยุง
แมง
โอ้โห
แมงยุง
ยุงแมงยุงอะ
โอ้โหเมื่อกี้มัน
แมงยุง
คิมกูจัดการเอง
โอ้โห
กูจัดการเอง
แมงยุงว่ะแมงแมงยุงว่ะที่ทุกคนผมให้ของ
อยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปนะทุกคน
โอ้โห
เดี๋ยวนะแล้วก็มีมีดดาบ
โอ้โหมันเกาะมึงเหรอเฮ้ยเขาให้ชุดเกาะโกคิม
มีดดาบอัศเจรี โห
อุ้ยอุ้ย
อ่า
เขาให้ชุดเกาะเรา
ปง
และอันนี้คืออะไรอ่ะ
ปงปงปงเฮ้ยทุกคนดูดิเอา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 
อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
เอาเอา
นี่กางเกง
เอากลับบ้านไปเลย
โอ้โห นี่ทุกคนนี่นี่นี่
เอาแล้วทำไงอ่ะ
มีรถมีรถรถเลื่อนรถเลื่อนทุกคนมีรถเลื่อน
เฮ้ยมันดูดเลือดกูมันดูดเลือดกูคิม
มีรถเลื่อนมีรถเลื่อน
ชิบหายแล้วพี่
นี่ทุกคน
เราต้องหนีจากที่นี่คิม
นี่นี่นี่เอานี่ไป
ชิบหายแล้วรีบเดินมารีบเดินมา
นี่เอานี่ไป โหเอา
เร็วเร็วเร็ว
ได้ได้พี่
นี่ไปเฮ้ยเอานี่ไป
อ๋อ
อุ้ยเฮ้ยพี่ตกตกตก
ยุงอีกแล้ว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 
เอาพี่บอมไปไหนแล้ววะ มันหายไปแล้ว
พี่มันมีสารหนืดๆด้วย
สารนืดๆเหรอ
ไอ้คิมเราต้องหนีจากที่นี่
อืม
ที่นี่มันอันตรายเกิน
นี่ทุกคน
จริงพี่
นี่เอานี่ไป
คิมมาหากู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 เร็ว
มันคือคันรถนี่ไงมันคือคันรถนี่ไง
ตอนนี้มันลุมมันลุมพี่มันลุม
นี่นี่ทุกคนนี่นี่
มันลุมมันลุมมาหากูเร็ว
นี่นี่นี่ทุกคนนี่ผมให้ของไปแล้วโอ้โห
กูกำลัง กูกำลังรอก่อนคิม
โอ้โห
คิมรอก่อน
ฮะพี่พี่ทำอะไร
เขากำลังขุดกันว่ะทุกคน
รอก่อนกูกำลังสร้างประตู
อุ้ย
เอ่อ
มิติ
ประตูมิติ
ใช่
คิมมา
ควอนตัมหรือเปล่า
พี่พี่พี่
ไปเร็ว
เอา
เอากูตาย
ผมไปแล้วพี่ผมไปแล้ว
เอาพี่บอมตายทุกคน
โอ้โอ้โหรอดเฮ้ยเฮ้ยมันกลับมาที่เดิมเฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ยอมอ้าวประตูมิติ
ประตูมิติโอ้โห โอ้ โห พับ
อยู่ไหนนี่ไงคิมคิมมานี่มานี่
พี่
โอ้โห
พี่
เราจะไม่เข้าไปแล้ว
พี่ดูประตูมิติพี่ดิอยู่ด้านบนอ่ะ
ไม่เข้าไปแล้วเหรอวะ เออ
เออ
นี่ทุกคนนี่นี่นี่
มันคืออะไรของมันก็ไม่รู้
ต่อไปก็วิทย์
ไปกันดีกว่า เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
Wither
นี่ไงนี่ประตูมิติอีกละ
create นี่ทุกคน นี่ผมต้องให้อันนี้เข้าไปนี่ไง
เราไม่รู้ว่าเราจะไปโผล่ที่ไหนนะคิม
นี่ไงนี่ไง
ใช่พี่
โอ้ย
นี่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 
อะไรอ่ะ
มันคือ
เขาให้อะไรเรามาไม่รู้อ่ะคิม
มันคือ smoking ตุ๋ยทุกคน
อะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยเรือซานต้า
รถอันนี้ไงรถรถหิมะเออซานต้า
เจ็ดเค นี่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 หนี
ซานต้าคอดอะซานต้าคอด
เย็ด
เขาหนีเขาหนี เขา
you know ซานต้าคอด
ใช่ใช่ดีดีดี
โหนี่มันทุ่งลาเวนเดอร์ชัด
ว่าเขาหนีผมว่า
ใช่พี่
ๆผมว่าเขาตามเราทันวะ
ขนาดต้นไม้
ตามฐานแต่ไม่อยากตามอะ
ไม่พี่ผมว่าไม่อะ
ไหวโคตรไหวอ่ะ
อือหือฮับทีพีเอ่อบอมฮับบับ
ขึ้นได้ปะ นี่ไง
ใช่
ไปลุย
โอ้โห นี่ทุกคนผมจะบิน
เราจะไปไหนอ่ะ
โอ้มีแต่ลาเวนเดอร์เหรอวะ
โอ้โห ฮึบปึ๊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 บเดี๋ยวนะ
ใช่พี่
เราต้องหนีออกจากห่างคุณคนเมื่อ
ฮึบ อึบอึบโอ้โห
เฮ้ยนี่ ไงออกแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ลื่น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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเขาตามอ่ะเขาตามอ่ะ
ทุบไม่ได้เหรอทุบนี่ไงโอ้โห
โอเค ใช่เหรอ
นี่ไง
โอ้โหมาไกลแค่นี้ก็เพียงพอละเฮ้ยเขาตามทันเหรอวะ
เพิ่ม มันคือกวางเรนเดียร์ทุกคน
ใช่พี่
มันคือกวางเรนเดียร์โอ้โห
อะไร
เฮ้บ
เฮ้ยผมเจอบ้านด้วย
เฮ้ยใช่เหรอ
เอาไป
ใช่พี่เนี่ยหลังใหญ่เลย
เลี้ยงไหม เอาไปเลี้ยงไหมทุกคนโอ้โห
เฮ้ย เอาไปเลี้ยงมะได้นะถ้าเธอให้อ่ะ
นี่นี่
อุ้ย
มาเอา มาเอาโอ้โห
นี่นี่เขาบอกนี่นี่มาเอาอ่ะไหนอ่ะ
นี่ทุกคน
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะรอแป๊บนึงนะต้องรอแป๊บนึงอ่ะโอ้โห
ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะไม่เห็นหมีเหรอ
อืม
สักครู่นะจ๊ะ
ไม่นะ ไม่น่าพี่
เออ
สักครู่นะจ๊ะโอ้โห
ชิบหายละไอ้คิมทุบไปหน่อย
ต้องสักครู่นะจ๊ะว่ะโอ้โห
ทุบไปหน่อย กูจัดการเองกูจัดการเอง
นี่ไงได้แล้วทุกคนได้ละ best friend forever ละ
นี่ไง
นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่
เอาไม่ลูกหมี
ลุงหมีซันโต๊ดเห
ไปซะ
แม่แม่มึงถ่าย
รอ
โอ้ย
เหี้ย
คิมแรงเกินแรงเกิน
นี่
ยอกยอกยอกโอ้
น้อง
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไงเขาให้เขาให้เว้ย
ครับ
นี่เอาไปเอาไป
โอ
คิม้
จะได้คนเดียวนะโอ้โห
ตัวแรงวะเนี่ย
มันเป็นมันเป็นม้าม้าบินได้ทุกคนมันคือม้าบิน
ตัวแรงแรงเหมือนกันนะเนี่ย
เอ
คิมคุงนี่
ได้
า
ตัวก็แรงเฮ้ยมันบินได้โอ้โ
มีได้ด้วยเหรอ
มันคือเร
ห
เฮ้ย
นเดียร์เรนเดียร์
เท่อะเท่
เฮ้ยเฟี้ยว
อยากได้บ้างอยากได้บ้าง
เรนเดียร์ เรนเดียร์โอ้โห
เรนเดียร์
อยากได้
เชิบ
อ๋อ
บ้างอยากได้บ้าง
นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่
เชี่ยโคตรเจ๋งอ่ะ
มันคือกวางเรนเดียร์ทุกคนเดี๋ยวนะ
เชี่ยกิมกิมลองดู
ได้พี่
เท่จริง
นี่เหมือนมันจะมีอันนี้นะทุกคน firework ทุกคน
น่ารักอุ
น่ารักอู้ว่ะนี่ทุกคนนี่นี่มันคือระเบิด firework
เฮ้ยเขาเขาทำอะไรอ่ะ
firework ทุกคนมันคือ firework
เห็นคิมเขาทำอะไรอ่ะ
เฮ้บ เอา
หาย
เอาเอาเอาไปนู่นแล้วเอาเอา
ชิบหาย
มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
รถไฟ
ไปบุมบัมเปล่า
ไม่ใช่บึ้มบั้มอ่ะมันคือ
เออ
firework ไว้ทุกคนแต่มันแบบเผนผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยอ่ะโอ้โหก็ช่างมันเถอะแล้วกันทุกคน
ร่อนลงมาเขาทำอะไรของเขาวะ
โอ้โห เออไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่เออ
เฮ้ยไอ้ อยู่อีกเอ้ยอะไรวะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อไอ้ตกใจ
เดี๋ยวผมให้ของพิเศษเขาบ้างแล้วกันนะทุกคน
เรียเรนเดียเรนเดียโคตรเท่อะบอกเลย
นี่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 
จริง
เนาะ
นี่ทุกคนนี่นี่นี่หิมะตกแล้ว
พี่
เชี่ย
หิมะตกใหญ่แล้วหิมะตกใหญ่แล้วปุ๊บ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 
ดูดิ
เฮ้ยมี
ปุ๊บ
กูได้บินสบายอ่ะ
ต้นคริสต์มาสให้ด้วย
ต้นคริสต์มาส
ใช่หรอว่าเราใส่อยู่ตรงนี้เลยไหม
ต้นคริสต์มาสพี่ทุกคนต้นคริสต์มาส โห
เฮ้ยบ้านทำไมบ้านมันเล็กจังอะ
บ้านมันเล็กอยู่แล้วพี่นี่ไงฮึบอาศัยอยู่ในป่าดงดิบ
ทำไมบ้านมันเล็กจังอะกู
ไม่รู้ดิพี่
อาศัยอยู่ในป่าดงดิบทุกคนฮึบปึ๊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 บโอ้
เนี่ยแหละเราขออาศัยอยู่ตรงเนี้ยแหละ
เฮ้ยผมชอบต้นคริสต์มาสพี่มาดูดี
โห
ดูอยู่พี่ก็ดูอยู่ข้างๆเสมอเนี่ย
ต้นคริสต์มาสโอ้โห
เห็นปะ
ๆครับ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเป็นเท่านี้กันใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยวขอกินแอปเปิลทองก่อน เพื่อเพิ่มพลัง
subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเราไปดู
นี่ไง
พลังบ้านคุกกี้
พี่บอมว่าเขาจะเอาอะไรไปนะทุกคน
ใช่ พี่ว่าบ้านเราเอ้ยไม่พี่ว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วโอ้โห
<laughs> โอ้โห
ไม่เหลือพี่
แล้วเขาทำอะไรอ่ะ
โอ้โหดูดิ
เฮ้ย
นั่นดีพี่
คุณเกินไปเปล่า
ดูดิโอ้โหเสกน้ำแข็งว่ะ
เฮ้ย
เสกน้ำแข็งว่ะทุกคน
เกินไปหรือเปล่า
อะไรน่ะ
นี่ทุกคนนี่นี่นี่
เฮ้ย
ไปทุกคนเอานี่ไป
เขาให้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะโอ้โห
โอ้โห
เราต้องหนีคิมเราต้องหนี
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ผมหนีไม่ได้พี่
หนี
มึงขุดประตูมา
เอาหนีหนีหนี
ผมออกไม่ได้ผมออกไม่ได้มันมันมันยัดผมมันยัดผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเด้อสู้พี่น้องเนาะ บองยีบังยีเบงดึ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 งนี่ทุกคน
ประตูหายชิบหายแล้ว
โอ้โห
หายละ
โอ้โห
เอ้
นี่ทุกคน
ย
โอ้โห
เอ
ชิบหาย
โอ้โห
้ย
ตึงมากทุกคนตึงตึงมากตึงมาก
ชิบหายแล้วอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
ฟ้าผ่าฟ้าผ่า
โอเคทุกคนไปแค่นี้แล้วกันทุกคนสำหรับนี้ก็
โอ๊ยตากูมืดตากูมัวคิม
บ๊ายบายครับ
จริงพี่
กดไลค์ถึงหนึ่งแสนไลค์ด้วย
ตากูมืดตากูมัว
อือ
เอ้ยหนึ่งแสน sub ด้วย
อือ
โอเคทุกคน
ตอนนี้กูมองอะไรไม่เห็น
ผมจะมาปิดท้าย ปิดท้ายด้วยการคิวทับทับ
กูจะตายกูตายคิม
ที พี เอส พี ปั๊บ
เอ้า
โอ้โห
โอ้